หิมะแรกของปีทุกคน หิมะตกแล้วปีนี้ วันแรกของปีนี้ ครั้งแรกของปีนี้เลยจ้า หิมะตกแล้ว ติดลบสามสี่วัน พรุ่งนี้ก็ไม่ติดแล้วจ้ะ พรุ่งนี้ก็ละลายแล้ว ตกมาแป๊บเดียวพื้นขาวอยู่เด้ ดูกระแสงไฟ ทุกคน มารับหิมะด้วยกัน หิมะแรก หิมะแรกของปี ตกทุกปีแต่ก็ตื่นเต้นทุกปี สวยดีนะทุกคน สวยแต่หนาวโดนตะ ข้างกันเพื่อน หิมะแรก ตกตอนสามทุ่มกว่า เยอะมากแล้วทุกคน เยอะมาก มันขาวไปหมดแล้วทุกคน ตกไม่กี่นาทีมันขาวไปหมดแล้ว พายุหิมะ ดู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  กินกินหิมะพอ คงพาหมาไปเดินพี่น้อง เดินเล่นชมหิมะ สามทุ่มกว่า เยอะ เยอะมาก ตกแป๊บเดียวพี่น้อง ขาวหมด นั่นค่ะ เปิดแฟลชหน่อย นี่ สวยไหมมันข้างมันกิ่งไม้พี่น้อง มันขาวไปหมดแล้ว